สวัสดีค่ะ พบกับเล็กเมจกาค่ะ วันนี้เล็กก็จะมาสอนในเรื่องของสามเหลี่ยมปิรามิดทางการเงิน ต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วเป็นเรื่องของสูตรสำเร็จทางการเงิน วันนี้เล็กจะมาพูดในเรื่องของ stage ที่ 1 ของสามเหลี่ยมปิรามิดทางการเงิน เพราะว่าเล็กต้องการอธิบายแต่ละ stage ให้มีความละเอียดมากที่สุด ต่อมาเรามาดูในส่วนของ cash flow management ก่อน cash flow management คืออะไร คือการบริหารจัดการในเรื่องของกระแสเงินสดในฝั่งของ basic need คือความต้องการขั้นพื้นฐานในคลิปก่อนหน้านี้ที่เล็กเคยบอกไป ก็คือรายรับรายจ่ายหนี้สินแล้วก็เงินเก็บการที่เราจะเก็บเงินเราต้องมีสูตรในการเก็บเงินที่ถูกต้องที่เล็กแนะนำไปในคลิปก่อนหน้านี้คือ รายได้ลบเงินเก็บเท่ากับรายจ่าย ถ้าสมมติว่าทุกท่านมีเงิน 100,000 บาท คุณเก็บเงินอยู่ที่ 50,000 บาท แม็กซิมัมที่คุณสามารถจ่ายได้ก็คือ 50,000 บาททำให้คุณต้อง manage แล้วว่าสิ่งไหนที่คุณจ่ายไปมีความจำเป็นหรือไม่มีความจำเป็น การที่คุณอยากรู้ว่าสิ่งไหนที่คุณจ่ายไปมีความจำเป็นหรือไม่มีความจำเป็นนั้น คุณไปดูในคลิปก่อนหน้า ซึ่งเล็กได้สอนไปใน episode ที่ 3 ในเรื่องของสูตรสำเร็จทางการเงินว่าเราจะมีการวิเคราะห์รายจ่ายอย่างไร คุณไปดูในสไลด์ก่อนหน้านั้น ซึ่งสไลด์นี้เล็กจะมาอธิบายเพิ่มแล้ว เพราะฉะนั้นการเก็บเงินของทุกท่านต้องเก็บเงินอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า 6-12 เท่าของรายได้ต่อเดือน การเก็บเงินเล็กแนะนำว่าให้เก็บฝากประจำเป็นตราสารทางการเงิน เพราะว่าตราสารทางการเงินเป็นตราสารระยะสั้นไม่เกิน 1 ปี แล้วก็มีการผิดนัดชำระต่ำแล้วก็มีความผันผวนไม่รุนแรงมาก จึงเหมาะสมในการเก็บเงิน เพราะการเก็บเงินใน stage แรกในขั้นแรกที่คุณจะต้องเก็บถึง 12 เดือนเนี่ย มันจะต้องเป็นเงินเก็บที่มีสภาพคล่องทางการเงินที่สูง ต่อมาเมื่อกี้เราพูดถึงในเรื่องของความต้องการขั้นพื้นฐานไปแล้ว ณ ตอนนี้เล็กจะมาพูดในฝั่งตรงกันข้าม ก็คือการบริหารจัดการความเสี่ยงของเรา จะมีอยู่ดังนี้ก็คือในเรื่องของประกันชีวิต ประกันสุขภาพ แล้วก็ประกันอุบัติเหตุ แล้วก็ประกันทรัพย์สิน ซึ่งเหตุและผลที่เราต้องบริหารความเสี่ยงของเรา เพราะว่าการที่เราเก็บเงิน ถ้าเกิดเราเป็นอะไรไป มันคงเป็นไปไม่ได้ที่เราจะเอาเงินที่เราได้จากการทำงานทั้งหมด 100% ไปจ่ายเกี่ยวกับสุขภาพของตัวเองทั้งหมด เพราะว่าเรายังมีคนข้างหลังที่เรายังต้องดูแลคือพ่อแม่ลูกสามีหรือภรรยาที่เราต้องดูแลทั้งหมด เพราะฉะนั้นประกันชีวิตประกันสุขภาพประกันอุบัติเหตุและประกันทรัพย์สินมันมีความสำคัญสำหรับทุกท่าน สไลด์ต่อมาเราจะมาดูในเรื่องของประกันชีวิต การซื้อประกันชีวิตในการบริหารความเสี่ยงเนี่ยเราต้องมองก่อนว่าเราซื้อประกันเพื่อวัตถุประสงค์อะไร เราต้องตอบโจทย์ของเราให้ได้ก่อน ซึ่งวัตถุประสงค์การซื้อประกันมันมีหลายรูปแบบ ซึ่งเล็กมาแชร์ให้ทุกท่านเป็น 4 รูปแบบด้วยกัน ก็คือ 1 เลย เพื่อเป็นแผนรับรองรายได้ แผนรับรองรายได้ของเราหมายความว่าอะไร คำว่าแผนรับรองรายได้ เราทำเพื่อคุ้มครองเรา แต่กรณีถ้าเราเป็นหัวหน้าครอบครัว เป็นคนที่หาเงินให้กับภรรยาเรา หาเงินให้ลูกเรา หาเงินให้พ่อให้แม่เราใช้ ถ้าเกิดวันหนึ่งเราเป็นอะไรไป เราไม่มีเงินสำรองให้กับครอบครัวเราไม่มีเงินสำรองให้กับพ่อแม่เราแล้วคนข้างหลังเขาจะยืนอยู่ยังไงถ้าเกิดเราไม่มีชีวิตอยู่เพราะฉะนั้นประกันเลยเป็นทางเลือกในการทำแผนรับรองรายได้เพราะว่าเมื่อทำประกันแล้วอะถ้าเกิดคุณเกิดเหตุไม่คาดฝันเกิดเสียชีวิตไปเงินตรงนี้มันเปรียบเสมือนเป็นมรดกส่งต่อให้กับลูกหลานหรือบุตรหลานหรือว่าคนในครอบครัวหรือว่าภรรยาของคุณเพื่อให้เขาดำรงชีวิตต่อไปได้ในระยะเวลาหนึ่งต่อมาในเรื่องของการศึกษาบุตรการศึกษาบุตรณวันนี้ในปีนี้ทุกท่านคงปฏิเสธไม่ได้ว่าการศึกษาในประเทศไทยค่าใช้จ่ายในการศึกษาวันนี้มันค่อนข้างที่จะสูงขึ้นทุกปีมันทำให้คุณเนี่ยต้องวางแผนในเรื่องของการเงินในเรื่องของการศึกษาบุตรด้วยคุณจะต้องวางแผนว่าคุณจะส่งให้ลูกเรียนถึงระดับอะไรปริญญาโทไหมปริญญาเอกไหมหรือว่าปริญญาตรีเพราะฉะนั้นประกันมันเลยเป็นทางเลือกให้กับคุณในการบริหารในเรื่องของการศึกษาบุตรต่อมาคือการทำประกันชีวิตเพื่อวัยเกษียณเนี่ยคือเหมือนกับว่าเราเป็นเงินสำรองในยามที่เราแบบไม่ได้ทำงานแล้วแต่เราก็ต้องถามตัวของตัวเองนิดนึงว่าเราต้องการเกษียณอายุตอนที่เราอายุเท่าไหร่แล้วก็เราต้องประเมินว่าเมื่อเกษียณอายุแล้วเรามีเงินสำรองพอไหมในวันที่เราเกษียณอายุไปเป็นระยะเวลา10ปี20ปี30ปีเรามีเงินสำรองพอไหมประกันชีวิตที่เราเลือกทำกันในเรื่องของวัยเกษียณอายุเนี่ยก็จะเป็นประกันบำนาญซึ่งต่อมาในเรื่องของประกันชีวิตแบบสะสมทรัพย์คนไทยส่วนใหญ่เลือกทำประกันชีวิตแบบสะสมทรัพย์เยอะกว่าประกันประเภทอื่นเพราะว่าประกันประเภทนี้มีการให้เงินคืนมากกว่าดอกเบี้ยของธนาคารในปี 63 ดอกเบี้ยที่ต่ำที่สุดที่ธนาคารแห่งประเทศไทยได้บอกออกมาได้ประกาศออกมาก็คือดอกเบี้ยอยู่ที่ 0.25% ซึ่งเงินคืนที่ได้จากกรมธรรม์เนี่ยแบบสะสมทรัพย์เนี่ยมันได้คืนมากกว่าดอกเบี้ยทางธนาคารอยู่แล้วมันก็เลยมีความน่าสนใจซึ่งอันเนี้ยคุณสามารถ manage เงินได้ระยะเวลาของกรมธรรม์ที่เราต้องถือเนี่ยมันค่อนข้างจะสั้นแล้วก็ได้ผลตอบแทนที่สูงมันก็เลยตอบโจทย์คนส่วนใหญ่ต่อมาเรามาดูเรื่องของประกันชีวิตที่เป็นแผนรับรองรายได้บ้างก็คือเป็นประกันที่เน้นความคุ้มครองอย่างเช่นจากโจทย์นะตอนนี้คือเล็กได้บอกว่าผู้เอาประกันเป็นเพศหญิงอายุ29 ปีจ่ายเบี้ยประกันชีวิต15 ปีแล้วก็คุ้มครอง20 ปีความคุ้มครองอยู่ที่1ล้านบาทเริ่มต้นแล้วก็เมื่อครบสัญญาก็รับอยู่ที่1,200,000 บาทเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าเบี้ยประกันทั้งหมดที่ต้องจ่ายรวม15 ปีแล้วจะอยู่ที่ 750,000 บาทแล้วก็เงินคืนในปีกรมธรรม์สุดท้ายคือปีที่20เนี่ยเขาจะได้เงินคืนอยู่ที่1,200,000 บาทเพราะฉะนั้นเอาเบี้ยที่จ่ายทั้งหมด15 ปีลบกับเงินที่ได้จากความคุ้มครองในปีที่20เนี่ยลบกันแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ 450,000 บาทคือเขาจะได้กำไรอยู่ที่ 450,000 บาทนั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเขาเสียชีวิตไปปีที่10ของกรมธรรม์ปีที่10ของกรมธรรม์เนี่ยเขาจะได้เงินคืนอยู่ที่ 1,200,000 บาทแต่ถ้าอยู่ครบสัญญาในปีที่20คุณจะได้ 1,200,000 บาทเช่นกันแต่เอารายรับคือเงินที่ได้ 1,200,000 บาทลบกับเบี้ยที่จ่ายไป 750,000 บาทลบกันแล้ว เขาจะมีเงินกำไรอยู่ที่ 450,000 บาทนั่นเอง เพราะฉะนั้นประกันที่เป็นแผนรับรองรายได้เนี่ยยังมีความสำคัญกับคนที่ต้องเป็นเสาหลักของครอบครัว แล้วก็เป็นเจ้าของกิจการ สไลด์ต่อมาเรามาดูเรื่องประกันสุขภาพ ก่อนที่เราจะไปดูในสไลด์ต่อไปในเรื่องเกี่ยวกับเนื้อหาของประกันสุขภาพจริงๆ เดี๋ยวเล็กจะมาอธิบายในเรื่องของประกันสุขภาพก่อน ประกันสุขภาพเนี่ยมันสำคัญยังไง มันสำคัญตรงที่ถ้าวันนี้เราเข้าไปรักษาพยาบาลเนี่ยเราต้องควักเงิน 100% เพื่อไปจ่ายค่ารักษาพยาบาลในเรื่องของสุขภาพของเราเอง ถ้าเกิดเราเป็นอะไรหนักๆขึ้นมา เราเข้าโรงพยาบาล เราต้องนำเงินที่เราหาได้จากการทำงานของเรา 100% เลยเหรอ เพื่อไปจ่ายค่ารักษาพยาบาลของเรา แล้วมันดีกว่าไหมถ้าเกิดเราทำประกันสุขภาพเอาไว้ แล้วก็ถ้าเกิดเกิดเหตุอะไรที่เป็นเกี่ยวกับสุขภาพขึ้นมาเนี่ย เราสามารถให้บริษัทประกันโปรเทคความเสี่ยงในเรื่องของสุขภาพเราได้ ก็คือการโอนย้ายความเสี่ยงไปให้กับบริษัทประกันนั่นเอง สไลด์ต่อมาเลยก็คือตัวอย่างของค่ารักษาพยาบาลโรงพยาบาลเอกชน การที่เล็กมาแชร์ค่ารักษาพยาบาลให้คร่าวๆเนื่องจากอะไร เนื่องจากว่าทุกวันนี้ค่ารักษาพยาบาลมันเพิ่มมากขึ้นทุกปี การทำประกันสุขภาพเราต้องเช็คโรงพยาบาลก่อนว่าเราจะใช้โรงพยาบาลอะไร เพราะว่าทุกโรงพยาบาลมันมีค่าใช้จ่าย มันมี budget ที่ไม่เท่ากัน อย่างที่โชว์ในสไลด์เลย โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เตียงเดี่ยวก็ 12,000 13,000 แล้วนะ แล้วก็ห้อง VIP เนี่ยก็ 14,000 15,000 แล้วนะ แล้วก็เรามาดูในเรื่องของโรงพยาบาลรัฐ โรงพยาบาลรัฐที่สูงที่สุดในสไลด์ตอนนี้ก็คือเป็นโรงพยาบาลราชวิถีก็คือ 4,000 บาท แล้วก็โรงพยาบาลรัฐเหมือนกันที่เป็นห้อง ICU ที่สูงที่สุดเลยก็คือโรงพยาบาลรามาธิบดีอยู่ที่ 1,000 บาท เพราะฉะนั้นเมื่อคุณดูค่ารักษาพยาบาลแล้วอะว่าเอ้ยค่ารักษาพยาบาลเท่านี้ค่าห้องเท่านี้ เมื่อคุณรู้ค่าใช้จ่ายเรื่องของโรงพยาบาลแล้ว เราจะได้เอาข้อมูลที่เป็นแฟกต์ไปซื้อประกันได้อย่างสมเหตุสมผลมากที่สุด เช่น ถ้าบอกว่าค่าห้องค่ารักษาพยาบาลตอนนี้โรงพยาบาล ABC อยู่ที่ 10,000 บาท คุณก็ไปซื้อประกันสุขภาพ ค่าห้องค่าอาหารอยู่ที่ 10,000 บาท เพื่อให้ cover กับค่ารักษาพยาบาล แต่ถ้าคุณบอกว่าคุณมีกำลังจ่ายในเรื่องของประกันสุขภาพไม่เพียงพอ คุณก็อาจจะลดค่าห้องค่าอาหารค่ารักษาพยาบาลลดลงมาก็ได้ อย่างเช่น ถ้าคุณบอกว่าคุณจะซื้อค่าห้อง 10,000 บาท แต่คุณจ่ายไม่พอ คุณอาจจะลดค่าห้องอยู่ที่ 5,000 2,000 3,000 ก็ได้ คือการที่ซื้อสุขภาพอะเรามีติดตัวไว้หน่อยก็ดี ถ้ามันไม่มีเลยอะเราจะต้องรับความเสี่ยง 100% ก็คือเราต้องจ่ายเอง 100% ต่อมาเรามาดูในเรื่องของประกันอุบัติเหตุ ประกันอุบัติเหตุในที่นี้คือมีไว้เพื่อ protect ความเสี่ยงของเรา เพราะว่าเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าอนาคตเราอะจะเกิดอุบัติเหตุอะไรไหม เราไม่สามารถรู้ได้ เราไม่สามารถที่จะห้ามความเสี่ยงนั้นได้ เพราะเราไม่มีสิทธิ์ที่จะรู้ไงว่าในอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้น ต่อมาเราก็จะมาดูในเรื่องของแบบประกัน อันนี้เป็นแบบประกันตัวอย่างของบริษัทหนึ่ง จากในสไลด์เราจะเห็นว่าเขาจะมีความคุ้มครองอยู่ที่ 1 ล้านบาท 2 ล้าน แล้วก็ 10 ล้าน ความคุ้มครองที่ 1 ล้านเนี่ยเขาจะมีเบี้ยประกันอยู่ที่ 4,900 บาท แล้วก็ความคุ้มครองที่ 2 ล้านเนี่ยจะมีเบี้ยประกันอยู่ที่ 6,900 บาท แล้วก็ความคุ้มครองที่ 10 ล้านจะมีเบี้ยประกันอยู่ที่ 29,500 คุณจะเห็นว่าเบี้ยประกันถูกแต่ความคุ้มครองสูง และความคุ้มครองของเขาเนี่ยเขาก็จะมีความคุ้มครองในเรื่องของชีวิต สูญเสียอวัยวะ สายตา ทุพพลภาพ ถาวรสิ้นเชิง กรณีฆาตกรรมหรือถูกทำร้ายร่างกาย เล็กขอขยายความฆาตกรรมนิดนึง คำว่าฆาตกรรมไม่ใช่ฆาตกรรมโดยเจตนาจากผู้เอาประกันหรือว่าผู้รับผลประโยชน์ของเรา อันนี้เขาไม่จ่าย แล้วก็เสียชีวิตจากการขับขี่รถยนต์ หรือโดยสารรถจักรยานยนต์ แล้วก็มีค่ารักษาพยาบาลในกรณีเกิดอุบัติเหตุ ถ้าสมมติว่ารถล้มเราไปรักษาพยาบาลภายใน 24 ชั่วโมงเลยทันที อันนั้นคือ accident แล้วก็การที่คุณซื้อประกันอุบัติเหตุเนี่ยคุณต้องดูข้อมูลข้างในด้วยว่าเขามีการคุ้มครองในเรื่องของการตรวจ follow up ของโรงพยาบาลด้วยไหม ถ้าไม่มีเนี่ยคุณก็ชั่งใจนิดนึง เพราะว่าอย่างเล็กอะรถล้มไปโรงพยาบาล คุณหมอเขาต้อง follow up เล็กอะตลอดเวลาว่าเอ้ยแผลแห้งไหม แผลแห้งยังมารับยาเพิ่มนะ คือหมอเขาก็ต้อง follow up ตลอด ซึ่งข้อดีของประกันอุบัติเหตุคือเบี้ยน้อย แต่ความคุ้มครองสูง การที่มีประกันอุบัติเหตุไว้อะมันย่อมดีสำหรับเรา เพราะว่าถ้าเกิดเราเสียชีวิตไป กรณีแบบขับรถชนข้างทางแล้วเกิดรถพลิกคว่ำเสียชีวิต คุณซื้อประกันอุบัติเหตุ 10 ล้านเขาจ่ายคุณ 10 ล้าน แล้วก็พอคุณเกิดอุบัติเหตุเขาก็จะนำเงินตรงนี้ที่เป็นเงินความคุ้มครองของคุณเนี่ยเขาจะจ่ายให้กับคนข้างหลังคุณที่คุณลงเป็นผู้รับผลประโยชน์เอาไว้ อย่างเช่น ภรรยาของคุณลูกคุณสามีคุณ ต่อมาเลยในเรื่องของประกันทรัพย์สิน เล็กจะแนะนำแค่ประกันทรัพย์สินที่พวกเราทุกคนรู้จักและคุ้นชินกันคือประกันอัคคีภัย แล้วก็ประกันอีกอย่างหนึ่งคือประกันที่ให้ความคุ้มครองแก่ผู้ขอสินเชื่อ สไลด์ต่อมาเราจะมาดูเกี่ยวกับประกันที่ให้ความคุ้มครองแก่ผู้ขอสินเชื่อ เขาเรียกสั้นๆง่ายๆคือประกัน MRTA MRTA คือถ้าสมมติว่าคุณขอสินเชื่อกับธนาคารไปแล้วเกิดวันหนึ่งคุณเสียชีวิตด้วยเหตุอันใดก็แล้วแต่ ถ้าเกิดคุณไม่ทำประกัน MRTA เนี่ย คนที่รับภาระตรงนี้ต้องเป็นคนในครอบครัวของคุณ ลูกของคุณ ภรรยาคุณ จะต้องมารับภาระนี้ตรงนี้ต่อ เพราะฉะนั้นการทำ MRTA เนี่ยมันค่อนข้างดี กรณีถ้าเกิดคุณเกิดเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้น บริษัทประกันจะจ่ายภาระหนี้ตรงนี้ต่อให้กับธนาคารที่เขาปล่อยสินเชื่อให้กับคุณเอง ต่อมาเรามาดูเรื่องของประกันอัคคีภัย ประกันอัคคีภัยเราต้องทำประกันให้ cover กับสินทรัพย์ที่เรามีในบ้านหลังนั้น ซึ่ง process ในการประเมินว่าคุณควรที่จะต้องทำประกันอัคคีภัยอยู่ที่ทุนเท่าไหร่นั้น เขาจะวิเคราะห์จากสินทรัพย์ทั้งหมดที่คุณมีทั้งหมดแต่ไม่รวมฐานราก ถ้าคุณไม่เลือกทำ 100% ของราคาสินทรัพย์ คุณสามารถเลือกทำประกันอัคคีภัยให้ไม่ต่ำกว่า 70% ของราคาสินทรัพย์ก็ได้ ทำไมถึงให้เลือกทำประกันไม่ควรต่ำ 70% ของราคาสินทรัพย์ เช่น ราคาสินทรัพย์คุณบอกว่าสินทรัพย์คุณทั้งหมดในบ้านหลังนั้นมีอยู่ที่1ล้าน คุณทำทุน 700,000 สมมติบ้านหลังนั้นเกิดไฟไหม้ เขามาประเมินแล้วว่าสินทรัพย์ทั้งหมดเนี่ยมีความเสียหายทั้งหมด 900,000 บาท เขาจะจ่ายให้คุณ 900,000 บาท ถ้าคุณทำไม่ต่ำกว่า 70% แต่ถ้าคุณทำต่ำกว่า 70% สมมติตัวอย่างเดิมละกัน สินทรัพย์คุณ 1 ล้าน ทุนประกันของคุณอยู่ที่ 500,000 บาท อันนี้คือต่ำกว่า 70% นะ 500,000 ก็คือคุณทำแค่ 50% ของราคาสินทรัพย์ สมมุติว่าบ้านหลังนี้เกิดไฟไหม้ ทุกอย่างเสียหาย 500,000 เขาไม่ได้จ่าย 500,000 นะ เขาเอา 500,000 ที่เขาประเมินแล้วว่าคุณเสียหายจากอัคคีภัยไป 500,000 เขาเอา 500,000 คูณ 50% เขาจ่ายให้คุณ 250,000 อีก 250,000 คุณต้องรับผิดชอบความเสี่ยงภัยนั่นเอง เล็กถึงแนะนำให้ทำไม่ต่ำกว่า 70% แล้วก็เท่ากับราคาสินทรัพย์เลย แต่กรณีถ้าสมมุติบอกว่าราคาสินทรัพย์ทั้งหมดที่เขาประเมินแล้วอะอยู่ที่ 1 ล้านบาท แต่คุณไปทำ over insurance over หมายความว่าทำเกินกว่าเหตุอะไปทำทุนประกันอยู่ที่ 2 ล้าน สมมติว่าบ้านไหม้ทั้งหลังเสียหายไป 1 ล้าน เขาไม่จ่ายคุณ 2 ล้านนะคะ เขาจ่ายแค่ล้านหนึ่งที่เขาจ่ายตามความเสียหายที่เกิดขึ้นจริง แต่ไม่เกินทุนประกัน ลักษณะนี้จะไม่เกินทุนประกันอยู่แล้ว เพราะว่าทรัพย์สินคุณล้านหนึ่งเขาประเมินล้านหนึ่งแต่คุณไปทำ2 ล้าน ไปทำ over แล้วคุณก็ต้องเสียผลประโยชน์ในเรื่องของการจ่ายค่าเบี้ยเพิ่ม แล้วก็แพงกว่าโดยใช้เหตุก็ไม่ควรทำ over นะคะ การสอนในวันนี้ทั้งหมดก็คือเล็กได้สอนในเรื่องของความต้องการพื้นฐาน แล้วก็ในเรื่องของความเสี่ยง การบริหารจัดการด้านความเสี่ยงของเรา ในเรื่องของการเก็บเงิน การที่เราเก็บเงินเนี่ยเราไม่ใช่คิดว่าเราจะเก็บเงินอย่างเดียว เพราะว่าเราอะทุกคนย่อมมีความเสี่ยงในตัวเองเสมอ ความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เพราะฉะนั้นเราสามารถนำเงินต่างๆ เหล่านั้นที่เราจะเก็บเนี่ยโอนย้ายความเสี่ยงไปยังบริษัทประกัน เพื่อซื้อประกันชีวิต ประกันสุขภาพ ประกันสินทรัพย์ก็ได้ แล้วก็ท่านใดที่มีข้อสงสัยอะไรนะคะ ก็สามารถติดต่อเล็กได้ค่ะ วันนี้เล็กก็ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ